จะไถหนอนกูนะไอ้นั่นไถซะอย่างนั้น กูเจอตัวแล้ว
หนอนโหดนี่หว่า
บอกว่าเนี่ย คาโม่ไปเถอะ ไอ้นั่นเก็บของแล้วกูเจอตัวดีแล้ว ไม่ยิงเก็บของก่อนอีกแล้ว โอ้
ขอโอดินกับเจาะเกาะนะครับ
เวเข้ามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วกำลังเดิน
นั่นแหละเวมาแล้วคุยกันรู้เรื่องหน่อย
<laughs> เอาอะไรอ่ะ
กระบี่แก ไม่เป็นไรของเพิ่งให้ไปไอ้
โอดินกับเจาะเกาะ
ให้อาทิตย์อะอาทิตย์ยังไม่ได้
หาทิปไม่เจอเลย เยอะด้วยเลยเนี่ยไหนเนี่ย
มี3ตัวเอง
<laughs> ก็หาไม่เจอไง ไปนอน
ไอ้ไทยนอนมา
ตาย
อยู่ตรงไหนอะ
ล่างล่าง อะไรวะ
อาทิตย์วิ่งไวอะไม่มีใครตาม <laughs> บีตามเปิ้ลตั้งแบบ หลายตัวมากอะ
เออ ยาก คือไม่ต้องตามค่อยมากก็ได้
มาตามง่ายสุดแล้วไงเปิ้ลเดินพอดีไงอาทิตย์เดินไวอะไม่ตามไม่ทันเลยเองตามเปิ้ลแทน
เรนเจอร์แวนนี่หว่าเฮ้ย
น่าเจอแล้ว
ใครปล่อยให้วันเดอร์เลอร์ตีคนเดียวโอ้โหนิสัย
นี่ต้องเดินด้วยกันแล้วแหละ
เดินด้วยกันนั่นแหละอาทิตย์ป้าบอกเลยเดินด้วยกันนั่นแหละจะได้ไม่นี่
หลังหลัง
นอนหลังนอนหลัง ไถนอนสิครับ โอ้ยล่าเพียบเลย ไอ้ monster นี้เลเวล160ขึ้นใช่ไหม
โอ้100กว่า160แชร์ EP ดีกว่า
กดแชร์เลย เออเวจะได้สัก 0.1 0.2 ก็ยังดี
ไม่แชร์ตั้งนาน
0.1แชร์ได้เหรออ๋อน่าจะได้นะมันน่าจะ160หมดแหละ
ได้หมดแล้ว160
ได้เดี๋ยว160บวกหมดอะเข้าดันนี้ต้อง160บวกหมด
มันไม่เกิดวะ
ไถนอนที่กูแล้วมองทัน โอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย ใครสารภาพมาซะดี
โผล่ไปแล้วไม่เห็นไง
สารรูปมาเลย
จังหวะ มาแล้วเหรอ แหมไอ้นั่นไวเลยนะ สัตว์ขึ้นหมาขึ้นอัลปาก้าเลยนะ
รีบเลย
รีบเลยนะมึง สัตว์เก็บของด้วยนะยิงก็ไม่ค่อยยิงด้วยนะ สัตว์ให้เรดิกยิงตายหมดเย็ดแม่ มา ข้างบนข้างบน ห้องจังนับ
ขวาก่อน
ขวาเพียบเลยไม่ค่อยอยากจะเข้าไปในดงเนี่ยเข็ด
เฮ้ย มีเค
มีเคมก็ซัดไปกี่ทีแตกแล้วอ่ะสัตว์โหดว่ะ
ยิงแรงยิงแรง
แรงที่ผ่านพวกบ้าน จะบ้ากันละมาโอ้โห มึงจะไปกรีดมันด้วยก็ดีแล้วไปขอน้ำมนต์หน่อยครับเดินตามอยู่
อ๋อตาย
ใครจะตายนะเมื่อกี้
ยูเอ
ใครตายอ่ะ
มีชาโดที่ขอพ่วงมาด้วยอ่ะ แล้วมันไม่มีของเลยนะดูของมันดิ
โอ้โหมึงคิดว่ามึงจะหลบได้ 100% ขนาดนั้นเลยวะชาโด มีของมันยังแย่เลยมันก็อยู่เฉยๆไว้
เข้าไปปลดบอสได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปมันจะมุดแล้วยิงอ่ะเป็นแสนอ่ะแผ่นไหนไม่รู้ว่า17มั้ง นี่ยังอยากเก็บไปทั้งตัวเลยคอร์สฟ้า
ห้องนี้เยอะห้องนี้เยอะ
โคตรเสียเลยก่อน
อย่านะครับอย่านะครับ
มาต้องดูก่อนเลยอ่ะไม่ค่อยกระดึบค่อยๆกระดึบเข้าไปก่อน เบี้ยวไม่ได้เลยอ่ะ มีสวิงแดนก็แจ่มแล้ว
แดนอยู่ไหนอ๋อเจอละ บวก SPD ใช่ไหม
ได้ อุ้ยบาด <laughs> บาดเลย ลากมาก่อนลากมาก่อนลากมาก่อน
ตามแล้วตามแล้ว
107 175ตายได้ไม่เป็นไร
คนอื่นก็ตายได้
จังวะเนี่ย ยิงจังจัง
แรงแรง
แม่งแอโร่ชาร์กแรงที่ผ่าน
อ้าวตัวนี้ไม่ตายเฮ้ย
สอยกูจังนะ
ถ้า drop การ์ดบอลนี่แปลกไงวะเนี่ย
<laughs> อยู่แถวนี้
ก็
ก็ออก
จะ
ยุบตีเลย
คามุย
รู้จักไอ้นี่ปะล่ะ
หารสาม
เงาแยกอะ เงาแยกล่างอะ
หารสาม
สามสามครับลาก่อน ถึงจะต้องเปลี่ยนชื่อตัวละครกันเลยทีเดียว
ก็ ไม่ก็เขาบอกว่ามึงไม่เอาของไม่เหรอ
แล้วมาเอาอะไรอ่ะหมายถึงถ้าไม่เอาของมาลงอันนี้เอาอะไร
เออ
ก็มาเอาแค่เม็ดสองเม็ด
เอาแค่หินไง
อ๋อหมายถึงหินอย่างเดียวเหรออ๋อ
ใช่ อันนี้ อย่าลืมนี่นะ พีนูมา
อือฮึ
เกิดละ
เกิดไม่กลัวกลัวไม่เกิด
ใครใส่ธนูใยยิงอ่ะ
นี่แหละถึงถอดไม่ทันละ กดผิดจะไปกดปั๊มไอ้เนี่ยสตอไง
พีนูมาพีนูมา
อุ้ย ใช่ไปหรือเปล่าวะ
พีนูมา ได้สกิลละฝากเคลียร์หนอนนะครับ โอเค
ใส่เลยใส่ธนูผิด โชว์
คุยหิน
ใครคือคุยกับผมไม่รู้แล้วผมคุยก่อนแล้วไม่สนใจใครหรอก
ห้อง
ใครอะ
ใครนะ
นี้ต้องกันไฟว่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
ใครนะที่ไม่กดคุยตอนนั้นนะโอ้โหร้องเลย
ใครวะ
ใครอ่ะ
ไอ้ที่มันลงกับเราที่ฮาฮา
อ๋อ
เอ้าแล้วจะให้เราช่วยยังไงวะ
นี่ไงไอ้ชื่อว่าสมายปะ
เอออะไรนั่นแหละ
ที่บอกลืมคุยหินแล้วมันโดดไปคุยแล้วหนอนโผล่เต็มเลยอ่ะ
ใช่ใช่เออใช่จำได้แล้ว
โอ้โหอย่างฮาเลยอะไรวะ
หนอนประมาณ30ตัว
มันกลับไปคุยได้ด้วยเหรอ เดินกลับไปคุยกับตาคน
กลับไปคุยได้
เดิน
นั้นนะนะเอาเหรอ
เออเดินกลับมาตลกอ่ะ
ไม่แต่หนอนมันเยอะไงมันเดินยากได้
ห้องนี้ต้องกันไฟก่อนเลย
กันไฟเลยครับ อย่าลืมน้ำมนต์นะครับขอน้ำมนต์ด้วยนะครับ
แต่
ไม่งั้นยิงมันไม่ตายนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปแล้วค่อยให้แล้ว ไม่มีประโยชน์นั่งให้หมดไปเปล่า มาแล้วขอน้ำมนต์หน่อยครับ
ตามไป
หินม่วงครับได้หินม่วงมาหนึ่งอัน ไม่ตั้งใจเก็บครับจะเดินไปยิง เวท ไม่เป็นไรถึงไม่ตาย ดาบอะไรวะที่ดาบไม่เคยเก็บเลย
ดาบดาบกากาขายได้4-5 หมื่นนะ
เขาว่าเขารวมปลามาในนี้นะบางคนอ่ะ
ความ XP ก็ได้อยู่นะเดินห้อง
ได้
เฮ้ยเกิดไวเว้ย
ตรงไหนอะ อะไรหัวไวเกิน ห้องนี้เดอะเบสเลยมาเดิน
โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
ไม่กล้าไป
เคลียร์ได้อยู่
เฮ้ยไอเลนแองกระดิกขี่แต่หมาเว้ยไม่ช่วยยิงเลยวะ ได้ ตรงไหนเจอเหรอ
ยังครับ
เวเดินมา
ต้องยิงว่ะ
โอ้ยโอ้ยอุ้ยไปตายแน่เลยเฮ้ยนะ
เออเวแตก
แหม ครับ
จัด
เฮ้ย ไปแล้วค่ะเบอร์
เอ้า หมอนึกว่าตายด้วย ไปแล้ว5 เปอร์ เดินด้วยกันสิ
โอ้โหเดินทันก็ดีสิ
มาเวนี่เดิน
ขนาดนี้เดินกระบี่ตั้งหลายตัวนะ
นี่เดินเร็ว
ไม่ใช่ตะเกียอยู่กระบี่ตั้งหลายตัวตายเลย
ตรงไหนวะเนี่ยเฮีย
ไปห้าเปอร์
เงียบกันหมดเลยนะหาไม่เจอกันเลยเหรอวะกี่คนวะเนี่ย
เดินด้วยกันไงเดินตามไปกันก็เลยไม่เจอ
อาทิตย์ไม่ใส่กันไฟเหรอ
โอ้ยไม่ได้คิดกันไฟด้วยเมื่อกี้
หางานอีกแล้วเราอะ
เดี๋ยวละขวาบน ไม่ยิงแล้วนะ
ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วไปเลย
เฮ้ยไปตายเกี้ยว
ตายแล้ว
เว
อะไร
โอ้โห
ปากปาก
มันไม่คุ้มเลย
นี่มันเกิดแล้วเนี่ย
ต้องยิงอ่ะ ไม่ยิงไม่ได้อ่ะ
แล้วไม่
ชุบไม่ได้
มีปีมาเลยอะ เดี๋ยว อือหือติดเปอร์
ระบอลแม่ง ระบอลแม่งเกิดเด็กกี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียวแหละ เดิน ตามมาตามมาครับ ติดเปอร์แล้วอ่ะ
เอา แล้วทิ้งกูเลยบิ
นี่ไงเจอละเจอละอยู่ตรงผมเนี่ยเอ้ยอย่าเดินน้ำอย่าเดินน้ำ
แล้วทิ้ง
อย่าเดินน้ำ
แล้วบิไอตัวนั้นทิ้งกูเลย
โอ้ยไปค้างอ่ะ
เอ้าทำไมไม่เดินอ่ะ
ไปค้างอ่ะ ตายไปแล้วปะ
ยัง
ค้างแบบเดินไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยภาพหลุดภาพแหลก อาทิตย์
รอเลยครับรอเลย
ฮิวไม่ได้นะ
จะเดินนำสิ โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
อยู่ปากประตูบานเลย
ไปไปไป เอ้า
ได้ไหม
ทำไม
เกิดอีกแล้ว
อ้าว
ครับ
เหี้ย
ไปรอข้างนอกก็ได้ครับ
ลองนี่ได้ใช่ไหมโอเค
ได้ เกิดอีกแล้วอ่ะ เอา ก็มันเกิดอีกแล้วเนี่ย
ไปได้เลยนี่มันต้องไม่ต้องนี่ ไปได้เลย
เอามันไปอีกฝั่งแล้วเหรอ
เออไปได้เลย
อ้าว
มันก็ว่าแล้วว่าอาทิตย์จะไปไหนก็เลยเดินตามไป ไปได้เลยปล่อยมันเกิดก็เกิดไป
อืม
อ๋อไปได้เลยเหรอนึกว่าต้องตีให้ตาย
มันก็ยังว่าอยู่เหมือน
เข้าใจว่ามันต้องตีอีกรอบหนึ่งถ้ามันเกิด
ไม่ถ้าฆ่าแล้วว่าฆ่าเลย
อ๋อฆ่าแล้วฆ่าเลย
มันเป็นฝูงเลยครับ ปีออกมา ไม่ต้องไปเละไปด้วยกันเลยเดินไปด้วยกันทั้งหมดอ่ะ
ไปด้วยกัน
ฝูงนะ
อดีตหาย
ไอชาโดไปไหน มันยังอยู่ดีปะ
ชื่ออะไร
มีอยู่
อยู่อ่ะแต่ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
มันมุดอยู่เหรอ
มันค้าง
มุดอยู่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เกิดแล้วไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันหมดเนี่ย
อบอุ่น
รู้เรื่องอ่ะเจอเลยดิ
ยัง
ปรากฏในพื้นที่ตรงไหนอาทิตย์ขึ้นไปไหนล่ะขึ้นบนได้ไหม
โอ้โห
อุ้ยมันลากมา
ลากเพื่อนมาเต็มเลย มาเก็บไอ้นี่ EXP คิว
ผมเดิน หาให้ จริงๆเนี่ย
จริงอ่ะให้เลนหาจบเลย อย่าไปรอหน้าวาร์ปเลย
อุ้ยแป๊บนึงนะทุกคน
หนึ่ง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 ข้างล่างว่า
ค้างค้าง
ปีเจอแล้วข้างล่างอ่ะ ไปไป
ไปรอหน้าวาร์ปเลยครับ
ไปรอหน้าวัดนะ ชอบเลย
เดินเดินดีๆนะ
ไปไงเนี่ย แหลกอะ ค้าง
แหลกอีกแล้ว
ค้างเลยอะ ยังอยู่ไหม
ไม่รู้ดิ
อ๋อ ก็คือ
ไหนว่า111
นี่อยู่บนแล้วอยู่บนแล้วเปิดล่างขึ้นมาแล้ว
ถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์
เอ้า
เข้าใหม่ไปได้ปะเข้าได้ปะ
ไปไปไป
เข้าที่ก่อน
มันขึ้นถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์มันเข้าใหม่ได้ปะหรือว่าเข้าไม่ได้แล้ว
ได้
ได้
อ๋อ กำลังเข้า เออยังอยู่อ่ะ โอ้ย หืมเป็นไงเนี่ยโอ้ย วาร์ปอยู่ไหนอะที่
เข้ามาข้างในกันหมดแล้วครับ
เอ้ย เอ้ย
นอนนรก
ไปไงอะไปทางไหนอะ
เอาออก
เอ้า
ไปจากตรงนั้นได้ปะ
ไปได้เออ
วาร์ป
แป๊บนึง
ต้องไปรับอ่ะ
รีบไปรับก่อนก็ได้
โอ้เยอะ
เดินก่อนเดิน
โอ้ยตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้วหน้าวาร์ป
ตายจริงไหมเนี่ย
จริง นี่เห็น
อันนี้ต้องไปก่อนอะ
เวหลุดเนี่ยเมื่อกี้แล้วเวเข้ามาปุ๊บมันก็อยู่หน้าอย่างนี้เลย
เนี่ย
15ไปแล้วไม่เป็นไรเพื่อป้าย
เว เวเวลเท่าไหร่ละ
168
อ๋อโอเค แต่มันก็เสียดายอยู่ดีอะ
โอเคคือไปเลย
โอเคคือตายได้อีก
ยังเหลือไว้ตายได้อีก
เหลือเยอะเนี่ยปกติมันเหลือไม่เยอะขนาดนี้หรอก ไม่ซีเรียส
เนี่ยแต่ตัว damage เราน้อยอ่ะแค่3ตัวแล้ว ranger ตัวนั้นก็ไม่ได้ยิงด้วย
แล้ววันนี้มันแหลกๆค้างๆเลยเป็นไรไม่รู้
ขอเคสักเคกันหน่อย มา ผมมา โอเค เหมือนเดิมเคลียร์ตัวนี้ก่อน เอ้าแล้วแม่งไม่ติดแถบ
เดินมาหากูเฉย ไอ้เวร เล่นบันไดดีกว่าพี่น้อง
โอ้ย
ลงไปเลย
เนี่ยมันค้าง
เอาอยู่ดีสิฟ้า นูใหญ่ไหมเนี่ยต้องใช้นูใหญ่นะ
ใหญ่
โอ้ยสัตว์เก็บใหญ่เลยสาเร็ว
เก็บเดียวเลยมือ
ไม้อาทิตย์
แล้ว ยิงเลยครับ อย่า เท่าไหร่โน40เนาะ
40ครับผม ได้สวิงแดนอย่างแจ่มเลยอะ
เร็วเลย
เท่าไหร่แล้ววะ56
แป๊บ
56นานจังวะ
มีเมื่อกี้500,000เนี่ย
ไอ้เหี้ยที่ ดีเว้ยนักหนาเคยอยู่ไง
ขึ้นรอบนี้น่าจะได้แล้วแหละ51 34เอา ไม่น่ารอด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นตาย
ไม่ตายเว้ย
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
ชุบไงเอ้าไม่ติด
ตายแล้วเอ้าใครตาย
ไอ้ เฮ้ยเก็บ ไอ้นั่นตาย ไอ้เซนอะ
เอ้าเมื่อกี้ชุบมันไม่ทันใช่ไหม
ชุบไม่ได้อ่ะ
ตายสองแล้ว
ชุบไม่ติดอ่ะ
อ๋อชุบไม่ได้ ใส่อีวิว
มาส่งน้ำหน้าไป
เจ้า
วาร์ปพอเลยครับ
ไม่ชุบเพื่อน
ชุบไม่ได้
บอกไปดิว่าชุบไม่ได้
ไม่แกไปกดชุบแล้วนะมันไม่ติดอ่ะ
ใส่อีวิว
ดู
อันนั้นกูก็ไม่รู้ มึงต้องเตรียมตัวมาด้วยถ้ามึงคิดจะใส่อีวิวอ่ะ
ต้องเตรียมไปเกิดด้วยอ่ะ
ไม่บีหลายคนอยู่นะแต่แกถ้าชุบได้น่าจะชุบได้แล้วแหละ
มันชุบได้ชุบได้มันขึ้นตั้งนานแล้ว
เฮ้ยใครลากหนอน่มาไอ้หอย
ใช
เฮ้ย
ยังไม่กลับอีกเหรอ
โอ้ยไปที่แล้วไปตายอีกแล้ว ไม่เวเปิดวาร์ปไงแล้วเวก็ไปกดติดคุยกับใครแม่งก็ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นแหละแล้วใครแม่ง
กลับ
โอ้ย วันอะไรวะเนี่ย
ไหนไหนไหนตายแล้วก็
แล้วก็
แล้วก็
เอาให้หมด
แล้วให้หมด
นี่ไม่ได้หินแดงเลยวะว่าจะไม่ให้มัน
ยังไม่หมด
ไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วย
ไม่ได้คือไม่ได้ล่ะช่วยไม่ได้คุณต้องเตรียมพร้อมเลย โอ้โหคุณให้เราหาให้อย่างเดียวเลยเหรอ ชุบใครจะไม่ชุบอ่ะ คนเห็นนะชุบหมดแหละใช่ไหมล่ะ
ได้
เซ็งเบยอ่ะ
แตก
เมื่อกี้ไม่น่าตายอ่ะ
โอ้ย10เหรอ
ไม่ใช่ตะเกียคือไปเปิดวาร์ปแล้วทีเนี้ยมันก็มีบีตัวหนึ่งมันยังอยู่ไงมันยังไม่เข้าวาร์ปมันก็ยืนรอมันแล้วมันก็มีหนอนมา
ที่จริงบี ที่จริงบีอ่ะไม่ต้องไปรอมันหรอก
ไม่ใช่แล้วมีหนอนมามันเอาหนอนมาเสร็จปุ๊บอะมันเข้าไปเลยอะแล้วแม่ก็แบบจะ
ถ้าบีด้วยกันอ่ะ
ติดคุยไปกดติดคุยกับไอ้ตัวนั้นอะที่รับหินอะ โห
ช่วย
ยัง
ช่วย
โคตรซวยเลย
ช่วยจริง จริงกับบีถ้าเหลือบีอ่ะไม่ต้องไปสนใจเลยเดี๋ยวมันจัดการตรงเองอ่ะเอาตัวรอดก่อนอะ แต่คนไอเรนเจอร์อ่ะไม่ได้ว่านะไม่สมควรได้หรอก